โอเคครับ สวัสดีครับผม อ่า นี่นะพอติวเอ่อทบทวนพื้นฐานนะครับ ภาษาไทยพื้นฐานม สองนะครับวันนี้ก็กลับมานะฮะใน อี พี ที่สองแล้วนะครับ ก็นะฮะบทนี้นะฮะเรา พูดถึงนะฮะเรื่องของกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนะครับ อ่า นะฮะ อี พี ที่แล้วนะฮะจะเป็นเรื่องของศิลาจารึกนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้รับชมก็รับชมกันก่อนนะครับ เป็นบทต่อเนื่องกันนะฮะบทที่เราเลือกมาในวันนี้นะครับ ดูครับกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนะครับ กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงคืออะไร ใครเป็นผู้แต่ง และมีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะ ผู้แต่งนะครับ เรื่องกาพย์ห่อโคลงประพาสทองแดงนะครับ คือเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์นะครับ ผมหรือที่เรารู้จักกันในนามของเจ้าฟ้า กุ้งนั่นเองครับ อ่านะฮะเจ้าฟ้ากุ้งนะครับ อันนี้นะฮะคืออะไรนะฮะคือการที่เจ้าฟ้ากุ้งครับผมเสด็จนะฮะ เสด็จทางสถลมาศทางสถลมาศคือการเสด็จทางบกนะครับ ไปที่พระพุทธบาทรอยพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี กับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและเจ้าฟ้าสังวาลนะครับ อ่าธารทองแดงนะครับผมเป็นชื่อของธารน้ำเล็กๆนะฮะที่ใกล้กับรอยพระพุทธบาท และเป็นที่ตั้งของพระตำหนักธารเกษมที่จังหวัดสระบุรีนะครับเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์นะหรือเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยฮะเดินทางจากท่าเจ้าสนุกจังหวัดอยุธยานะฮะไปนะฮะที่ตำหนักธารเกษมจังหวัดสระบุรีนะครับ เพื่อไปสักการะนมัสการ รอยพระพุทธบาทครับผม ต่อไป ครับ พอโคลงประพาสธารทองแดงนะฮะประกอบแต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดของกาพย์ห่อโคลงนะครับกาพย์ห่อโคลงก็คือนะฮะมีกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะครับกับโคลงสี่สุภาพนะครับ ในคำประพันธ์นี้นะครับมีกาพย์ยานีนะครับผมสิบเอ็ดนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดบทนะครับและมีโคลงสี่สุภาพหนึ่งร้อยสิบสามบทนะครับ อ่านะฮะ นะครับลักษณะคำประพันธ์ของอันนี้นะครับคือกาพย์แล้วโคลงนะครับกาพย์และโคลงนะครับซึ่งกาพย์กับโคลงนะครับหนึ่งนะฮะ จะมีความหมายนะความหมาย ใกล้เคียงกัน เหมือนกันใกล้เคียงหรือเหมือนกัน อ่านะฮะ ความหมายเนี่ยจะใกล้เคียงกันไม่ว่าจะใกล้หรือเหมือนนะครับ มีอยู่ข้อเดียวเลยจริงๆนะครับอ่ะ ทำไมฮะ เดี๋ยว ดูกันฮะกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะครับกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะฮะวรรคหน้าห้าวรรคหลังหก วรรคหน้าห้าวรรคหลังหก แค่นี้ครับสำหรับกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะฮะรวมกันได้สิบเอ็ดคำพอดี ต่อไปคือโคลงสี่สุภาพครับ เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอย เสียงย่อมยอยศใครทั่วหล้า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่นลือพี่นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้ฮะ ก็ โคลงนะครับผมบรรทัดเลขหนึ่งเนี่ยนะฮะจะมีเสียงเอกเสียงโทอยู่ที่ตำแหน่งที่สี่และตำแหน่งที่ห้า ของ วรรคแรก นะในบาทที่หนึ่งนะบาทที่สองครับจะมีเสียงเอกเอกโทนะครับเอกอยู่ในตำแหน่งที่สอง วรรคแรกและตำแหน่งที่หนึ่ง สองตำแหน่งที่หนึ่ง โทอยู่ในตำแหน่งที่สองของวรรคสองนะครับ ส่วนวรรคต่อไปนะครับก็จะเป็นเสียงเอกเอกนะครับ เอกเอกนะครับผม เสียงเอกแรกนะครับอยู่ในตำแหน่งที่สามวรรคหน้าตำแหน่งที่สองวรรคหลังนะครับ ส่วนบรรทัดสุดท้ายนะครับบาทสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเอกโทเอกโทนะครับ เอกตำแหน่งที่สองโท เอกตำแหน่งที่สองโทตำแหน่งที่ห้านะครับแล้วก็เอกโทนะครับในตำแหน่งที่หนึ่งและสองตามลำดับนะครับ ก็นะฮะในวงเล็บอย่างนี้นะฮะความหมายก็คือมี หรือ ไม่ ก็ได้ครับ จะมีสี่ตัวก็มีจะมีสองตัวก็มีนะครับผม อ่านะฮะ โครงโครงสี่สุภาพเนี่ยหนึ่งคือ ใช้ คำตาย แทนคำเอก ใช้คำตายแทนคำเอกได้ ไหมครับ ข้อที่สองนะครับ ใช้คำโทโทษ หรือเอกโทษ ก็ได้ครับ ถ้าตามหนังสือจินดามณีสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยนะฮะก็คือเขาจะบอกว่าการแต่งกาพย์ห่อโคลงเนี่ยนะฮะไม่บังคับคำเอกโทษหรือโทโทษแต่อย่างใดนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค ครับต่อมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแต่ละบทลักษณะคำประพันธ์ที่โดดเด่น ในตัวมันเองมีอะไรบ้างครับ อ่ะเรามาดูกันอันที่หนึ่งครับเที่ยวเล่นเป็นเกษมสุขแสนสิ่งสนุกปลุกใจหวังเร่ร่าย ผายพาดพัง หัวริกรื่นชื่นชมภัย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีเสียงสัมผัสเสียงอะไรบ้างนะครับสัมผัสในวรรคบาทที่หนึ่งไม่มีนะครับบาทที่หนึ่งนะฮะมีเสียงซอโซ่สอเสือคือเสียงซอโซ่อันนี้มีเสียงรอเรือ เสียง พอพาน ซอโซ่ ลอริง และ ชอช้าง รอเรือแล้วก็ชอช้าง ฉะนั้นเนี่ยเสียงในกาพย์เนี่ยมีอยู่สี่ตัว อ่า ฉะนั้นอันนี้มาดู โครงกันบ้าง โครงมีเสียงซอโซ่ มีเสียงพอพาน รอเรือ ชอช้าง เสียงเหมือนบนสี่ตัวเหมือนกัน เรียง เลียงผาอยู่ภูเขาหนวดพลายเพลา เขาแปร่ปร่าย เขาแปร่ปร่ายคือการเขามันแบะออกนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยววาดให้ดู เขาแปร่ปร่ายเนี่ยว่าเขาแปร่ปร่าย เขาแปร่ปร่ายนะฮะ ลงมาตรงนี้นิดนึงฮะ เขาแปร่ปร่ายคือการที่เขามันแบะออกจากกัน อย่างเงี้ย เขามันแบะออกจากกัน นี้ไปอย่างนี้ ไม่ใช่เขาที่มันเข้าหากัน แต่เป็นเขาที่แยกออกจากกัน อันนี้ แปร่ปร่ายใช่ไหมฮะ ฟึบ ฟึบเนี่ยฮะ อ่ะ เป็นเขาที่แยกออกจากกัน แล้วบอกว่ารูปร่างคล้ายแพะครับ คล้ายแพะ คล้ายแพะ ความหมายคือคล้ายแพะ หนวดพราวพราย หนวดอยู่ตรงนี้นะ หนวด หนวดเลี้ยงผาที่อยู่ตรงนี้นะ ประมาณตรงนี้แหละ ตรงนี้นะฮะ อยู่ใต้ ตรงใต้คางของมัน ใต้ปากของมันเนี่ยนะ ขนเหม็นสาบ เหม็นสาบ พอบอกเหม็นสาบ หยาบร้ายคือเหม็นสาบเหมือนกับแพะเลยนะฮะ อ่ะ ความหมายก็คือแปะเดี๋ยวก็พอแล้ว ความหมายเหมือนกันนะครับ กระทงเตี้ยวิ่งเรื่อยเรื่อยน่าเอ็นดู เหมือน กวางอย่างตาหู มีเขี้ยวน้อย ก็คืออันนี้คือหมายถึงว่ามีเขี้ยวเล็กๆสองอันติดๆเนี้ย มีลักษณะคล้ายกวาง คล้ายกวาง นะฮะ ฝูงลิงน้อยใหญ่ กระจุ้ย ฝูงลิงน้อยใหญ่น้อยกระจุ้ย ก็หมายถึงลิงนะฮะ แล้วก็ชะนีอุ้ย อุ่ยอุ้ย ร้องหา ฝูงค่างหว่างพฤกษา ข้างโจ้นไล่ไขว้ปลายยาง ก็หมายถึงว่าแบบว่า ลิงชะนีค่างต่างก็ร้องกันไปมาแล้วก็กระโดดข้ามต้นไม้กันนะฮะ ก็อันนี้บอกว่าฝูงลิงยวบยับต้นพะวาหนา พะวาเนี่ยหมายถึงว่ามะม่วง พะวาหมายถึงมะม่วง เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ลูกมะม่วงนะ ลูกมะม่วง ลูกมะม่วงเนี่ยนะฮะ มีคำสุภาพว่าผล ลูกให้แปลงเป็นผลนะฮะ แล้วก็มะม่วงใช้คำว่าอัมพวา ฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เมืองอัมพวาคือเมืองของมะม่วงนะฮะ อ่าพวาแปลว่ามะม่วงอัมพวาก็แปลว่ามะม่วง ชะนีมี่กู่หาเปล่าค่าง นะ ฝูงค่างหว่างพฤกษามาสู่คือกระโดดข้ามต้นไม้ไปมา ครอกแครกไล่ไขว่คว้างครอกแครกเป็นเสียงของอะไรครับครอกแครกเป็นเสียงของค่างนะครับเพราะว่า ด้านบนนะอ่ะให้ดูบริบทรอบข้างว่า ครอกแครกเนี่ย พูดถึงตัวอะไรล่าสุด ถ้าพูดพูดถึงค่าง นะฮะพูดถึงค่างแล้วก็ถ้าเป็นลิงเนี่ย เขาแสดงอาการของลิงแล้วก็คือลิงเนี่ยกำลังกระโดดไปมาบนต้นมะม่วง อ่ะพูดถึงลิงเก็บต้นมะม่วงไปแล้ว ชะนีเนี่ยก็คือหมายว่ากำลังร้องหาคู่อยู่ ถ้าค่าง ครอกแครกก็ต้องเป็นเสียงของค่างเพราะทั้งหมดมีเสียงของตัวเองอยู่แล้วนะครับอ่ะต่อไปนะฮะบทต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับบทนี้นะฮะงูเขียวรัดตุ๊กแกนะครับ บทงูเขียวรัดตุ๊กแกนะครับเป็นการแสดงภาพ การเคลื่อนไหว นะครับการเคลื่อนไหว นะครับผมได้ดีนะครับบทหนึ่งนะครับที่นะฮะมันแสดงให้เห็นนะฮะเรื่องของงูเขียวรัดตุ๊กแกได้ดีนะครับการเห็นภาพนะครับเช่นนะครับผมงูเขียวแลเลื่อมพ่นพ่นพิษพลัน ตุ๊กแกคางแข็งขยันคาบไว้ กัดงูงูเร่งพันขนดเครียดปากอ้างูจึงได้ ลากล้วงตับกินนะครับก็แสดงให้เห็นภาพว่างูเขียวกับตุ๊กแกสู้กันยังไงนะครับ ต่อไปนะบทยูงทองย่องเยื่องย่างรำรางชาช่างฝ่ายหางนะครับบทนี้เนี่ยพูดถึงนกยูงนะครับผม อ่ะนะครับผมสิ่งที่สำคัญของบทนี้นะครับคือสัมผัสยอยักษ์กับสัมผัสรอเรือค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นบทที่นะครับผมพรรณนาถึงตัวของนกยูงนะครับ ต่อมานะครับบทไก่ฟ้าอ้าสดแสงนะครับหมายถึงพูดถึงไก่ฟ้านะครับผม พูดถึงลักษณะของไก่ฟ้า ไว้นะครับว่าอย่างไรบ้างนะฮะก็คือบอกว่าไก่ฟ้าเนี่ยหน้าแดงหน้าแดงบอกว่าอ้าสดแสง หัวสุกแดงก็คือหัวแดงนะครับ ปากแหลม ครับผม หัวแดงเนี่ยหัวแดงนะฮะ นะครับผมปีก หางต่างแต้มแบบนี้ฮะ ต่างแต้มสีสันนะครับ ลายลวดตัวด่างอย่างคนแกล้งแต่งแต้มขีดเขียนนะเหมือนกับว่ามีคนมาแกล้งมันวาดรูปอะไรบนตัวของไก่ฟ้า ต่อมาฮะบทดูหนูสู่รูงูหนูสุดสู้หนูสู้งูนะครับ ดูงูสู้ดูอยู่หนู รูปงูทู่หนูมูทูนะครับ บทนี้เนี่ยนะฮะเป็นบทคำประพันธ์ที่พูดถึง เรื่องนะครับผมอ่ะโน้ตนิดนึงครับเป็นกลบทนิดนึง พูดถึงกลบทนิดนึงนะครับ กลบทนี้ชื่อว่ากลบทเลื่อนล้ากลบทนะฮะ กลบท เลื่อนล้ากลบทคือวิธีกลบทคืออะไรนะครับกลบทนะฮะคือลักษณะของการแต่งอีกชนิดหนึ่งนะครับที่นำ ฉันทลักษณ์ทุกอย่างของคำประพันธ์นั้นเหมือนเดิมแต่แค่เติมกฎบางอย่างเพิ่มเข้าไปในคำประพันธ์ชนิดนั้นนะครับ ก็เช่นอันนี้นะครับกลบทเลื่อนล้าเนี่ยก็คือการเติมบังคับว่าให้ใช้สระอูทั้งบทคำประพันธ์นั่นเองนะครับ อ่ะ นะครับผมบทนี้นะครับผมนกแก้วเจ้าเสียงใสนะฮะมีทั้งหมดเนี่ย ห้าชนิดนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะนกแก้วอ่ะเดี๋ยวเรามาไฮไลท์กันดีกว่าฮะ นกแก้วนะฮะนกแก้วหนึ่ง แป๊บนึงนะขอไปครับอ่ะ นกแก้วหนึ่ง สาลิกาสอง สาลิกาเนี่ยเป็นชื่อยันเหมือนกันนะนกตั้วนะครับเป็นสาม แขกเต้าสี่โนรีคือห้า อ่ะพอเป็นกาบกันบ้างอ่ะกาบเนี่ยมีอยู่หกชนิดด้วยกันนะครับหกชนิดด้วยกัน มีอะไรบ้างครับพื้นฐานเลยนะครับมีนกแก้วเนาะมีสาลิกานะฮะมีนกตั้วมีแขกเต้าแล้วก็มีโนรีใช่ไหมฮะเราข้ามอะไรไปฮะเราข้ามสตวาไปนะครับสตวาเป็นนกชนิดหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออมีใครเคยเห็นหน้าตานกตัวไหนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเผื่อใครที่ไม่เคยเห็นเราเราใส่มาให้ในสไลด์ให้ดูแล้วนะเห็นไหมนะนกแก้วคือหมายเลข หนึ่งหรือนี้ฮะเห็นไหมสตวาคือตัวนี้ฮะ นี่ฮะนกแก้วนกแก้วนะฮะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สองนะ นกตั้วเบอร์สามนะเบอร์สี่คือ สตวาคือตัวนี้นะฮะเบอร์ห้าคือแขกเต้าแขกเต้าคือตัวนี้นะก็เบอร์หก คือโนรี อ่าต่อไปครับกระจายสยายซ้องนางซ้องนางเนี่ยคือต้นซ้องนางคลี่ ตัวนี้นะซ้องนางคลี่ ต้นชื่อว่าต้นซ้องนางคลี่นะครับและต้นนี้คือต้นสไบนางสีดา ทั้งสองบทนี้นะฮะก็มีอยู่นะครับ ใน เรื่องของ บทนะครับกระจายสยายสองนาง ผ้าสบายนางสีดาห่อห้อยย้อยลงมาแต่ค่าไม้ใหญ่สูงงามนะครับอ่ะ หน้าต่อไปครับ หัวลิงหมากลางลิงเรียก เรียกไม้ลางลิง ลางลิงหูลางลิงหูลิงลิงหลอกคู่ลิงไต่กระไดลิงลิงห่ม ลิงโลดฉวยชมพู่ฉีกคว้าภาษาลิงอ่ะเรามาดูนี่กันแล้วกันนะบทนี้เนี่ยใช้การเอ่อ เล่นคำเนาะคำว่าลิงเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรเป็นพืชบ้าง พืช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 มีตัวไหนบ้าง พืชคือหัวลิงใช่ไหมฮะ ลางลิงขออนุญาตอธิบายในโครงเพราะว่าโครงเนี่ยจะเห็นง่ายกว่านะครับ หูลิงนะฮะหูลิงกระไดลิง บอกมีแค่สี่ตัวจริงๆแล้วนะครับมีสี่ตัวถูกต้องแล้วครับเพราะว่าชมพู่อีกตัวหนึ่งครับ สิ่งที่มีความหมายเหมือนกัน นั่นคือต้นนี้ครับ ลางลิงกระไดลิงมีความหมายคือพืชชนิดเดียวกัน เท่ากับพืช หนึ่งชนิดนะครับ บางคนเรียกต้นนี้ว่าลางลิง บางคนเรียกต้นนี้ว่าต้นกระไดลิง อันนี้ต้นหัวลิงนะครับ ถ้าคำสุภาพคือต้นศีรษะวานร ต้นนี้คือต้นหูลิงนะมีลักษณะเป็นรูปคล้ายๆรูปหัวใจอะ ประมาณนี้ฮะอ่าต้นนี้ชื่อต้นว่าต้นหูลิง ครับ ต้นนี้มีชื่อถึงว่าศีรษะวานร สอนคำสุภาพไปในตัวเลยนะครับอ่ะ ต่อมาทาน อันนี้นะครับบทนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องปลานะฮะเป็นบทหนึ่งที่พูดถึงเรื่องปลานะในน้ำนะที่กินตะไคร่สาหร่าย แค่นั้นนะครับสำหรับบทนี้นะฮะอ่ะ โอเคนะครับผมอ่ะ เอกสารทั้งหมดนะครับอยู่ใต้ description นะครับคลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามานะครับเฉลยทั้งหมดสี่ข้อกันนะครับ อ่ะ มาดูครับข้อที่หนึ่งครับผู้แต่งกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงคือใครครับหนึ่งตอบนี้คือ เอ่อเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์คนนี้นะเจ้าพระผูบรมโกศคือนี่ครับให้เรียกว่าพ่อ ลูกคนที่หนึ่ง อันนี้ ก็ไก่นะครับสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตนะครับสุริยาตอมรินทร์คือลูกคนที่สอง สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรนะครับคือลูกคนที่สามอันนี้นี่เรียกชื่อว่าพระเจ้าเอกทัตนะฮะ พระเจ้าเอกทัตนะฮะ ครั้นสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองคนนี้แหละนะฮะ กษัตริย์ อยุธยานะฮะอ่ะต่อไปฮะเขาบอกว่าอะไรนะ ข้อที่หนึ่งครับผู้แต่งเป็นพระโอรสของใครข้อที่หนึ่งคืออะไรครับข้อที่หนึ่งคือ เจ้าฟ้า กุ้งนะขออนุญาตเขียนเจ้าฟ้ากุ้งแล้วกันเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์นะเป็นลูกของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับ พระเพทราชานะครับเป็นลูกของพระนารายณ์นะครับผม ธารทองแดงคือนะครับผมกรอบขอไข่ธารน้ำเล็กๆบริเวณรอยพระพุทธบาทนะฮะ สระบุรีนะครับเป็นปัจจุบันเป็นที่ตั้งของ เป็นที่ตั้งนะครับ เป็นที่ตั้งของตำหนักธารเกษม กอไก่นะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนใหม่นิดนึงนะฮะเป็นที่ตั้งของตำหนักธารเกษมนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ข้อที่สี่ครับจุดมุ่งหมายในการแต่งกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนะครับ การพรรณนาถึงธรรมชาติที่พบเห็นในการเสด็จทางสถลมาศ บันทึกเรื่องราวต่างๆเนี่ยคือนิราศนะครับ บทคร่ำครวญถึงหญิงอันเป็นที่รักอันนี้ก็นิราศเหมือนกันนี่คือคุณสมบัติของนิราศทั้งสองข้อนะครับ แล้วก็ข้อขอไข่นะครับเพื่อใช้ในการเห่เรือพระที่นั่งของพระองค์นี่คือกาบเห่ กาบเห่เรือนะครับกาบเห่เรือ จะมีกาบเห่กาบเห่เรือเนี่ยนะครับจะมีกาบเห่เรือของเจ้าฟ้ากุ้งนะครับที่เป็นบทคำบทวรรณคดีสำคัญของพระองค์ท่านแล้วก็อีกอันนึงก็คือ กาบห่อโคลงนะครับ กาบเห่ชมเครื่องคาวหวานที่เรียนไปเมื่อตอนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นบทเห่เรือนะครับบทเห่เรือของเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเป็นบทเห่เรือใหญ่นะครับแต่ถ้าบทเห่เรือของรัชกาลที่สองคือบทเห่ชมเครื่องคาวหวานเนี่ยเป็นบทของการไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆไปเที่ยวกันส่วนตัวอะไรเงี้ยครับของกษัตริย์เองนะครับอ่ะ โอเคนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คลิปวิดีโอเก็บกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับก็ อี พี ถัดไปนะครับจะเป็นเกร็ดราชศัพท์นะครับ